สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับพี่น้องครับเมื่อนี้ครูหนุ่ยสองสองครับพี่น้องครับ สีผ้าพี่น้อง ไป ขับรถเอวโรงเรียนครับพี่น้องเมื่อนี้ รถเอวหรือรถประจำโรงเรียนครับ อ่าไปไสวัตตีเมื่อนี้สีผ้า ลูกๆนักเรียนไปฉีดวัคซีนเข็มแรกครับอยู่อ่าอีกโรงเรียนหนึ่งคือโรงเรียนในตัวอำเภอก็คือโรงเรียนลมไส้เนาะครับเนาะเนี่ย เนี่ย คันแน่คันแน่ แน่พี่น้องครับ รถประจำโรงเรียนบ้านหนองคาดารกนนท์วิทยาครับ ครับคันนี้ไปฉีดวัคซีนอยู่อำเภอครับพี่น้องครับมื่อนี้ครูหนุ่ยรับบทเป็นโซเฟอร์นะครับ ติดตามไปน้ำกันสุขุสุขคนครับผม ตอนนี้เราอยู่กับ อีปูนะครับ เดี๋ยวเอาน้ำ นะครับพี่น้องครับเราอยู่กับปู่เฒ่านะครับปู่เฒ่า นะครับก่อนอื่นได้พี่น้องเด้อก่อนสิขับรถขับเรือทุกสิ่งทุกอย่างครับ ต้องเช็คน้ำนะครับระบบน้ำต้องเช็คระบบน้ำ หม้อน้ำนี่ต้องเติมนะครับ เช็คหม้อพักน้ำนะครับถ้าหม้อพักน้ำมันน้อยก็ต้อง อ่า เติมนะครับเช็คหม้อพักน้ำแล้วก็ เช็คหม้อน้ำนะครับเช็คหม้อน้ำว่าน้ำมีบ่น้ำมี แสดงว่าหม้อน้ำปกตินะครับ เช็คหม้อพักน้ำเช็คหม้อน้ำ เช็คอย่างอีก น้ำมันเครื่องครับของเหลว เช็คน้ำมันเครื่องนะครับ ว่าน้ำมันเครื่องนี่ มีไหม เช็คน้ำมันเครื่องนะครับว่าจะเป็นรถน้อยรถใหญ่ มอเตอร์ไซค์รถเก๋ง รถกระบะ อันดับแรกก่อนสิขี่รถนะทุกเช้าทุกสายกระยาก่อนสิเดินทางนะ ก่อนสิสตาร์ทเครื่องนะต้องเช็คพวกนี้ก่อนนะครับ อ่าโอเคน้ำมันเครื่องมี น้ำมันเครื่องได้โอเค เช็คยังบาทเนี่ยเช็คระบบเบรก เบรกคลัตช์ เกียร์ ล้อต้องเช็คให้เพียบพร้อมเพราะว่ายิ่งเป็นรถใหญ่รถโรงเรียนเนี่ย แห่ง รับผิดชอบหลายชีวิตครับพี่น้องครับ โดยเฉพาะ เด็กน้อยนักเรียนคณะครูเด็กนักเรียนนี่เขาต้องต้องเช็คให้เรียบร้อยเพราะ ถือว่าเมื่อนี้นะรับผิดชอบหลายชีวิตครับครูหนุ่ยเป็นโซเฟอร์ อ่าโซเฟอร์นะครับไม่ใช่โซฟีถ้าโซฟีนะผ้าอนามัยนะครับ ถ้าโซเฟอร์ผู้ขับรถนะครับ โอเค เช็คของเหลวเรียบร้อย ในเครื่องเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะไปเช็ค อ่า ระบบ เบรก ระบบไฟระบบเกียร์นะครับโอเคครับเดี๋ยวข้ามไปฟังผลก่อน นะครับพี่น้องครับก่อนอื่นก่อนสตาร์ททุกครั้งนะครับเช็คด้วยนะครับว่ามันคาเกียร์บอนะครับ โยกบนเกียร์ซะก่อนนะครับโดยเฉพาะรถเก่านี่ต้องโยกดูเกียร์ก่อนนะครับ คันห้าสตาร์ทขึ้นเลยเนี่ยบ่เบิ่งเกียร์เบิ่งอับฟงเขาใส่ต่ำกำแพงนะครับฟงดงนะครับ เออกำแพงลุนะครับเช็คเกียร์ เบรกมือดึงค้างไว้ก่อนนะครับเช็คเกียร์ก่อน อ่า ลองเปิดไฟขึ้น นะครับ อ่าไฟมาอยู่นะครับเดี๋ยวเช็คไฟก่อนรถรถเก่าเนาะก็ต้อง เผาหัวซะก่อนจักหน่อย เดี๋ยวเผาหัวจักรอบก่อน เผาหัวก่อนนะครับ โอเค ติดภายในครั้งเดียวครับ อ่าตอนนี้ก็อุ่นเครื่องไปซะก่อนนะครับเนาะอุ่นเครื่องซะก่อนนะครับ อุ่นเครื่อง ก็อุ่นเครื่องซะก่อนครับรถรถเก่ารถเถ่าเนาะก็ต้องอุ่นเครื่องไปซะก่อนครับผมพี่น้องครับเรามาดูระบบแอร์ของรถคันนี้นะครับ ระบบแอร์กี่นะครับแอร์กี่อีแกนะครับระบบแอร์กี่ตรงนี้นะครับเปิด เปิดแท็บตรงนี้นะครับ แล้วก็แอร์ก็จะทำงานครับแน่นะครับ <laughs> เออ ก็พอได้เย็นครับพอได้เย็นพอได้เย็นไปจากไหนเนาะรถเก่าปั๊บยายมึงมุมขึ้นเดี๋ยวปรับก่อนอื่นก่อนจะขับรถนะครับลองดูกระจกหลังก่อนปรับกระจกหลัง เบื้องข้างหลังก่อน นะครับ อันนี้คือเบรกมือนะครับนี่อ่าก้มลงมาเบิ้งอันนี้เบรกมือนะครับอันนี้จะเป็นมองขานี่จะเหยียบอยู่นี่จะเป็นคลัตช์นะครับอันนี้จะเป็นเบรกเท้าครับเห็นไหมนี่เสียงลมเบรกลมนะครับคันนี้แล้วคันนี้ใส่เบรกลมนะครับอันนี้ก็จะเป็นคันเร่ง นะครับในการขับรถทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่ก็แล้วแต่นะครับหนึ่งต้องแต่งตัวให้รัดกุมให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่า มันอันตรายครับโดยเฉพาะยิ่งเป็นรถใหญ่และก็ยิ่งบรรทุกผู้โดยสารหลายๆนี่อันตรายครับเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งครับนะครับ เดี๋ยวอุ่นเครื่องจะหน่อยก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวคุณได้เอาอันหมอนดันไว้นะครับ เออเพราะว่าอย่าง เตี้ยนะครับขาชันครับขาบ่ถึงครับ ร้อยหกสิบห้าครับ ขาบ่ถึงครับเพราะมันต้องเหยียบเลิก รถใหญ่จะแตกต่างกับรถเล็กตรงไหนจะแตกต่างกับรถกระบะรถเก๋งตรงไหนเกียร์ถอย คันรถลอยเฮาแกถอยที่ยูพี่ครับแกถอยที่ยูพี่ ยู แกถอยที่ยูอ่า ขวาสุดขวาสุดและดึงลงอันนี้จะเป็นเกียร์ถอยแต่รถใหญ่ไม่ใช่ครับรถใหญ่จะอยู่ซ้ายสุดแล้วก็บนสุดนะครับอากลมลงเบิง นะครับเกียร์ถอยนะครับนี่เกียร์ถอยจะอยู่ซ้ายสุด และก็บนสุดนะครับจะเป็นเกียร์ถอยนะครับของรถใหญ่นะครับ ปลดเบรกมือ แล้วก็ ถอยออกดูข้างดูข้างนี้ก็ได้ดูข้างหน้าเดี๋ยวถอยออกนะครับ แล้วก็ทำการถอยนะครับเคลื่อนรถออกนะครับเพื่อจะไปรอปิดพัดลมก่อนเดี๋ยวเสียงมันจะรบกวนรบกวน เพื่อเราจะไปรอนักเรียนนะครับอยู่นอกโรงจอดรถนะครับอันนี้คือโรงจอดรถประจำโรงเรียนนะครับ เราก็จะถอยออกไป รอรับคนนะครับ อ่า พวงมาลัย พวงมาลัยนี่กะสิ เพาเยอร์จักหน่อยนะครับพวงมาลัยเพาเยอร์นะครับไม่ใช่ power นะครับเพาเยอร์นะครับ ซ้ำดึงซักเยอร์ครับ รถรุ่นเก่าครับรถรุ่นเก่า อ่านี่นี่คือเกียร์ถอยนะครับเกียร์ถอยอยู่อยู่มุมนี้เกียร์หนึ่งจะอยู่นี้นะครับนี่เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งคือซ้ายสุดแล้วก็ลงนะครับนั่นจะเป็นเกียร์หนึ่งครับของรถใหญ่อ่า นี่คือเกียร์หนึ่งรถใหญ่นะครับ เกียร์หนึ่งรถใหญ่ได้ลองแต่ก่อนแต่ดังปะ อ่าดัง ไปนักเรียนผู้ อาร์ตขึ้นเลยอาร์ต อ่าดูนักเรียนสองคนเลยนะครับขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยแล้วก็ปิดประตูหลังเลย อ่าครับอ่าออกไปเบื้องทางหลังดูเขาอยู่บ่เขาได้บ่ มันปัดปิดก่อนขึ้น <laughs> บักอาร์ตกันนะ ถ้าที่มันสิขึ้นแล้วจังปิดมันปิดก่อนจังขึ้นเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะไปรอนักเรียนอยู่มุมศาลาพักใจนะครับอ่าไว้ทางหน้าเลยก็ได้ เราจะร่วมกันเดินทางไปด้วยกันนะครับผมในวันนี้ แน่อันนี้คือบริเวณโรงเรียนอาคารดารากานนท์สวยได้ นี่โรงเรียนบ้านหนองคานั่นมีมุมสวยๆให้ดูให้ อันนั้นได้ บ่ธรรมดาได้ อ่า บิดรถฟูแซกบ่
อันนั้นอันนั้น
อะไรก็
อาจเก้าโมงนะคะ
ฮะ
อาจเก้าโมง
นี่นี่นี่ มนูดลวิจิตรนะครับ <laughs> ทั้งจะไปฉีดวัคซีนทั้งที่ออดิชั่นไม่ทองคำมือนี่ <laughs> โอเคนะครับตอนนี้พร้อมเสมอ นะครับพร้อมพร้อมพร้อมนะครับตอนนี้สิบสามคนเรียบร้อยครับเตรียมตัวไปเจอกันที่ร่มไทรครับรอบต่อไปนะครับผม บรรยากาศนะครับกำลังลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนที่จะฉีดวัคซีนนะครับ สีเหลืองๆนี่น้องค่าโดยตรงครับสีเหลืองๆนี่ เออสวย <laughs> สวย
ความดันขึ้นเหรอคะคุณหมอ ไปนั่งพักก่อน
ประชาสัมพันธ์นะครับ ครูนะครับบุคลากรนะครับ ผู้ปกครองและนักเรียนนะครับที่ต้องการชุดตรวจโควิดนะครับ สามารถไปสแกนข้อมูลนะครับที่จุดตรวจที่หนึ่ง เพื่อรับ ชุดตรวจโควิดได้ครับ
ไปตลาดกุดบากบ่
สิพาเพื่อนไปตลาดกุดบากครับ
แนวกินเบิร์ด
เฮ็ดหยังกันนะเฮ็ดหยังกันนะเฮ็ดหยังจีเฮ็ดหยัง
ใจคนจะไปค่ะ